มาร่วมสนุกกันคุณผู้ชม ห้ากล่องข้างป้าจอย ที่จะแจกกันนะฮะกล่อง iPhone ถามเลย
ถามเลยเหรอ เอาจริงเหรอ
ถามเลยฮะอยากจะถามคุณผู้ชมบอกว่า สมุนไพรชนิดใดที่เตรียมสกัดมาเป็นลูกอมเลิกบุหรี่ ข้อ A หญ้าดอกขาว ข้อ B ฟ้าทลายโจร เมื่อได้คำตอบแล้วนะฮะ พิมพ์ N ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยคำตอบว่า A หรือ B ส่งคำตอบมาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 แจกทั้งหมด ห้ากล่องนะฮะ InfoSat IdeaSat ThaiSat Neotech แล้วก็ DynaSat ชมครบทีวีดาวเทียม ทีวีดิจิตอลแล้วก็รองรับฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ด้วย
อื
อ่าตอบคำถามมานะฮะว่าเป็นหญ้าดอกขาวหรือว่าฟ้าทลายโจรส่งมาที่
ม พูด
สี่ สอง สี่ ศูนย์ หกหกหก
หกหกห
แต่ถ้าจะคุยข่าวกันก็
ก
สี่ สอง สี่ ศูนย์ สามสามสาม
สามสามสามก็เป็นคำถามที่กำลังจะมีคำตอบให้นะคะในข่าวต่อไปนี้
อ่ะ ใช่ ไม่ใช่ไม่มีไม่มีในนี้ไม่มีคำตอบแต่ว่าตั้งใจฟังดีๆนะฮะคุณผู้ชมทางด้าน
เอ้าเหรอ ไม่มีเหรอ เธอนี่มันยังไง
ทางด้านของศูนย์วิจัยและก็จัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบเขามีการสำรวจสถิติที่ผ่านมาปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ามีคนสูบบุหรี่ประมาณ สิบ ล้านกว่าคนนะฮะแต่ว่าเป็นจำนวนที่ลดลงจากปี ห้าสิบสี่ นะเพราะว่าปี
อืม
ห้าสิบสี่ เนี่ยมีคนสูบถึง สิบเอ็ดล้านห้าแสนคน
ค่ะ
โดยในจำนวนนี้มีผู้สูบบุหรี่ที่ติดสารนิโคตินถึง หก ล้านคนนั่นหมายถึงว่าคนที่ติดสารนิโคตินคือคนที่อยากจะสูบบุหรี่อย่างมาก
เออ
อยากจะสูบบุหรี่ภายใน สามสิบ นาทีหลังจากที่ตื่นนอนในตอนเช้าคือขาดไม่ได้เลย
เขาบอกว่าอยาก
ใช่อยากมากนะฮะซึ่งคนกลุ่มนี้ควรได้รับการรักษาควรได้รับคำปรึกษาให้เลิกสูบบุหรี่ควบคู่กับการใช้ยาในการเลิกสูบบุหรี่นะฮะเนื่องจากเป็นผู้เสพติด
อยาก
บุหรี่ที่ถึงขั้นรุนแรงแล้วว่าจอย
ก็แน่นอนบุหรี่มันเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งในนั้นก็มีนิโคตินนะใช่ไหมล่ะที่ทำให้คนมันอยากอ่ะ
ใช่ฮะ
ซึ่งหลายคนมีพฤติกรรมที่เลิกบุหรี่ไปแล้ว
ฮะ
ในจำนวนคนเลิกบุหรี่ไปแล้วมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะที่หันกลับมาสูบใหม่
ใช
เพ่ราะอะไรรู้ป่ะเพราะไม่ได้แบบแบบว่ามันใช้วิธีหักดิบอะอดด้วยตัวเองแต่ในในร่างกายมันยังต้องการต้องต้องการนิโคตินอยู่ไง
ใช่ครับ คือ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่ว่าเลิกแล้วแล้วกลับมาสูบใหม่กลับมาติดใหม่คือพวกเขาเนี่ยเข้าไม่ถึงการรักษา
เออ อืม
ที่ต้องใช้ยาเพื่อเลิกในการสูบบุหรี่นะฮะปัจจุบันแนวทางในการเลิกสูบบุหรี่มีหลายวิธีทั้งการให้คำปรึกษาเพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทั้งการบำบัดทางจิตคือหลากหลายอย่างมากแต่ว่าล่าสุดทางด้านของคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาบอกว่าได้รับทุนสนับสนุนให้ไปวิจัยทดสอบดอกหญ้าดอกขาว
หญ้าดอกขาว
เออ หญ้าดอกขาวไม่ใช่ฟ้าทลายโจรนะหญ้าดอกขาว
นี่ไม่ได้ใบ้เลยนะเออ
อ่า คือหญ้าดอกขาวนะไม่ใช่ฟ้าทลายโจร
ไม่ใช่
ใช่ไปทดสอบในหญ้าดอกขาวในรูปแบบสกัดเป็นลูกอม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันเคยเห็นอีดอกเนี้ยตามริมถนน
เหมือน เค้กก็เหมือนเค้กเคยเห็นนะ
เออเออเออใช่ไหม
อ่ะ อ่ะเขาเอามาทดสอบหญ้าดอกขาวในรูปแบบสกัดเป็นลูกอมเพื่อใช้ง่ายต่อการใช้นะฮะโดยนำไปเปรียบเทียบกับการรับประทานแบบชาสมุนไพรและผลการศึกษาออกพบว่าการใช้สมุนไพรหญ้าดอกขาวในรูปแบบเม็ดจากสารสกัดแห้งสามารถช่วยให้กลุ่มคนสูบบุหรี่เนี่ยเลิกบุหรี่ได้เร็วกว่าสมุนไพรแบบชงทั่วๆไป
อ๋อ จ้ะ เออ อ๋อเหรอ โอ้ยดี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 
เพราะฉะนั้นเขาจะนำผลวิจัยนี้ไปผลิตเป็นยาเม็ดเป็นลูกอม
เออ
แล้วก็เอามาให้คน
คืออยากบุหรี่ปุ๊บอมเหมือนลูกอมอยากบุหรี่ปุ๊บอมเข้าไป
ใช่ มันจะง่ายขึ้นมากกว่าไปนั่งชงชาแล้วดื่มน้ำนะฮะ
อ๋อ
สมุนไพรนี้เรียกว่าหญ้าดอกขาว
เออดีนะดีนะ ค่ะเพราะฉะนั้นคำถามชิงกล่องของเราก็คือสมุนไพรชนิดใดที่เตรียมสกัดมาเป็นลูกอมเลิกบุหรี่
อืม ข้อ A หญ้าดอกขาวข้อ B ฟ้าทลายโจรเมื่อได้คำตอบแล้วนะฮะพิมพ์ N ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยคำตอบว่า A หรือ B ส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์หกหกหก วิคำถามนี้ยากอ่ะตอบไม่ถูกเราต้องไปค้น
ยากมากเลย
Google หาคำตอบ ว่าสรุปเป็นสมุนไพรตัวไหน
<laughs> แม่ก็ถือว่า
แต่ที่อ่านมาทั้งหมดนี้ไม่มีคำว่าฟ้าทลายโจรเลยนะ
ฮะ ไม่มีเลย <laughs> บอกแล้ว กำลังจะบอกว่านอกจากอดบุหรี่แบบหักดิบใจไม่แข็งพอกินไอ้ดอกหญ้าขาวนี่เข้าไป
ฮะ อ่า
เลิกบุหรี่ได้ชะงักนักแล
แต่ไม่ใช่ว่าเดินผ่านมันแล้วมันมาเคี้ยวเล่นอย่างเงี้ยไม่ใช่นะมันจะมีทั้งควันรถควันอะไรเนี่ยมันตามท้องถนนใช่ไหมล่ะต้องผ่านการวิจัยทางด้านของผู้เชี่ยวชาญก่อน
ฮะ เคี้ยว เอานึกว่ากินสดๆแล้วดี
นี่ไงแต่ว่าที่เอาข่าวนี้มารายงานคือว่าประเด็นสำคัญหลักๆคือเขาจะสกัดเป็นลูกอมเพื่อให้แบบว่าอมง่ายขึ้นนะฮะ
เออดีมากดีมาก จ้ะ อำน่าจะทำเป็นชาขวดๆเหมือนที่เขาขายแล้วแพงๆนะยี่สิบบาท
อืม โอ้อันนี้แบบลูกอมสามเม็ดบาทอย่างงี้
อ๋อถูกกว่าดีค่ะก็ถือเป็นของขวัญให้กับชาวที่ชอบกินควันทั้งหลายนะคะน้องๆช่างภาพเดี๋ยวก็เลิกได้แล้วนะคะ
นี่แต่ว่าเขามีแจกด้วยนะป้าจอยใครที่สนใจจะเลิกสูบบุหรี่ใช่ไปทดลองในที่โรงพยาบาลในชุดสิทธิประโยชน์ในโครงการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือว่าผู้ป่วยบัตรทองไปขอรับยาสมุนไพรนี้ได้ฟรีเลยนะฮะแต่ว่าในเรื่องของการสกัดเป็นลูกอมในจำนวนมากๆในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเขากำลังศึกษาขอทุนขอทุนก่อน
แจกอะไร ไปทดลอง อ๋อ ค่ะ รอก่อน รอก่อน อ่า